มากินข้าวนำเด้อบัดนี้นะคะแม่ถิ่นก็กินแล้วนะคะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด พอดีครับรสชาติพอดี
ขอเกี้ยนไปแล้ว
มาเลยฮันนี่มากินข้าวนำเด้อ
ขยะเนี่ยยังไม่ได้ขายนะคนซื้อเขายังไม่อยู่เขาบอกให้ไปตอนเย็น ถ้าได้มาก็จะเอาไปซื้อถ่าน กับซื้อเกลือ ไม่รู้ออก
ช่วง 4 โมงเย็นเริ่มออกไป
อะไรคะอันนี้ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ก็จะมีตีนไก่ไตไก่ตับไก่
แกงไม้เดี๋ยวจะดูก่อน
อันนี้พี่เฟื่องทอดจากครัวชุมชน
อร่อยนะ
อันนี้ของแกจังมืออันนี้ของแม่ทำมาจากบ้านทำมาจากบ้านทำมาจากบ้าน
เลย
พอฟื้นขนของไปให้เอสไทยนี่
กินข้าวหมูแกงเฮ็ดมองเกลือน้ำไว้นะ
ถามว่าใครจะไปช่วยแกไหม ไม่มี
รู้ว่าใครจะไป
มันมีแล้วมันมีรถ มันกินข้าว ตัวเท้าอูเลยเนี่ย มาแม่ โอ้อันหูเจ้าว่ามูเจ้ามักเจ้าบ่ต้องกินอาหาร
เข้าก็สู้งามดาบเถอะเนาะ
เจ้าเจ้าแซ่บ
ไปมาหน้าป่ะ ยันมูไปเห็นเด้
หน้านะ
ก็อยากเลยบ่ลูก
ลุงบอกว่าอิ่มข้าวเลย
อาหารเลย
ไม่อยาก
เดี๋ยวเรา
เริ่มมัน
แม่ว่าทอดนะ
แล้วอิ่มเดินข้าวเลย
จับให้เล็กน้อยเนี่ย ไปเลี้ยงน้อง
ไปแล้ว ต้นนี้ไปแล้ว
หมูทอดกระเทียมพริกไทย
เราไปเงี้ยวเรามากินเรามากินเขาจะอยู่จะได้มากิน
ไปเงี้ยวก่อน
เราตำกระเทียมทอดทีหลังก็ได้ทอดหมูเสร็จก่อนแล้วค่อยใส่กระเทียมทีหลัง
ไปก็ต้องกินยาเนี่ย
ใช่ดิ เคยกินหมดแล้ว
มีคนเป็นหมอ
ที่มัน
กินโลดมือ
ไปถึงบ้านสลบเลย ไปถึงบ้านสลบเลย
โอ้ดีสวยจะฟื้นได้
โอ้บอกว่าพ่ออยู่เนี่ย
เป็นบ้า
พอไปถึงบ้าน
ก็สิเก็บเฮ็ดฟีเบอร์มันเป็นผีบ้า
เห็นมันตกใจ บีบแบบบีบ
ทำเหมือนแข็งแรง
ต้ม
พอไปถึงบ้าน
ต้มใบกระโดด
กินข้าวยังเมื่อกี้ เห็นนุกกี้แล้ว
เขาเจ้าบอกนึกเขาเจ้าบอก
นึกว่าจะแมวดับใบกระโดน
เอาบล็อกไปกั้นน้ำเลยเด้อ เอาบล็อกเราไปกั้นน้ำ
เจอมาแข่งก็ได้ มีโค้งคือเดียว
อยู่แล้วแหละ น้ำ
ทุบอันไหน นี่บอก
กั้นตรงสระนี่บ่ลุง
กั้นตรงนั้นที่เรา
อ๋อที่เราขุดออก
เอาบล็อกสองอันก็ได้
เด้อพี่น้อง
นั่งเลยไหม
จะโดนหมู
เห็นอยู่
นั่งละปีนไว้มันก็พอแห้งแล้วเนาะ
ไม่ก็จะดักก็อะไรนะดัดก้น
นึกว่าจะลุงจะนั่ง
เนี่ยแต่ไม่ได้เปิดเลย
พี่มนาคุยแจวสู
ผมเสือก
มันบ่แม่นลาบเด้เจ้าสิไปคุย
เอาเลย
คุยใส่พังไหมพี่มนา
ไปสะออดไปสะออดแล้วกินแล้วกินโลด ให้แล้วอ้วน
ตัวยันไม่ยันเจอบ่
บ่หนูย่านใส่เจ้าแล้วพังนั่น
เจ้าบ่เข้มเนี่ยก็แซ่บ
เขาผัดจ้ำเจ้าของเขาตุ้ยแหมเพื่อนกินลาบแหม
มันหนาห่อมาหลาย
มันอยู่กินเป็นเนาะเจ้าเนาะ
เราสลัดได้พี่ใหญ่
เดี๋ยวห่อบ่หน่อย
กินเป็นว่ะ
กินได้ป่ะ
แล้วก็กิน เช้าอยู่
ฮะเช้าที่เหลือ8 โมงก็ครึ่งว่ะ
ไปกิน10 โมงมึงเนาะ
กิน10 โมง
ขายลุงฟังคุณ
เอาเพิ่นก็อยากกินน้ำห้าไปกินผู้เดียวเพิ่นก็เป็นพี่ปอบแล้วเนาะ
เอาปลาไม่กินของของแล้ว
ถ่ายตะงอนรุ่งถ่าย
โทรศัพท์แม่บุญบอกทาจะงอนลุงอ่ะเหรอ
เพิ่งเขาจะเอาเห็ด
เฮ็ดเอาเฮ็ด
โอเคแล้วหนูเอาถุงไปทิ้ง
โอเคทุกคน
โอเคทุกคน
2 นาที